สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับอยู่ที่ ตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับคลองสิบสองนะครับคลองสิบสองฝั่งตะวันตกนะครับรุ่งครับพามาดูที่ดินแปลงสวยแปลงงามอีกแล้วนะครับแปลงด้านหลังนี้เลยนะครับทุกแปลงติดถนนสาธารณะนะครับทุกแปลงติดถนนสาธารณะถนนสาธารณะกว้างแปดเมตรเลยนะครับเพียงเก้าแปลงเท่านั้นนะครับแปลงแรกติดถนนคอนกรีตอย่างนี้เลยถนนคอนกรีตนี้นะครับเป็นถนนเลียบคลองสิบสองฝั่งตะวันตกนะครับอ่า พิกัดที่ดินนะครับห่างถนนรังสิตนครนายกนะครับเพียงสี่กิโลแล้วก็ห่างถนนลำลูกกานะครับเข้ามาจากถนนลำลูกกาเพียงแปดกิโลเท่านั้นนะครับเดินทางสะดวกครับแปลงนี้นะครับห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า กิโลนะครับแปลงนี้เลยแปลงที่ท่านเห็นด้านหลังนี้นะครับทุกแปลงติดถนนสาธารณะนะครับถนนสาธารณะกว้างแปดเมตรนะครับแล้วก็แปลงแรกแปลงนี้นะครับสองไร่นะครับสนนราคาพิเศษมากนะครับแปลงเหมาสองไร่นี้หกล้านสี่แสนบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับไล่ step ลงมานะครับตั้งแต่แปลงเก้าเนี่ยเริ่มต้น ห้าพัน บาทต่อตารางวานะครับสามร้อยสิบแปดตารางวาแล้วก็สามร้อยยี่สิบตารางวาอีกสามแปลงนะครับแปลง แปดแปลงหกแปลงเจ็ด สามร้อยยี่สิบตารางวานะครับแล้วก็ที่เหลือหนึ่งไร่อีกสี่แปลงนะครับเพราะฉะนั้นสนใจทักมาคุยมาเจรจาได้เลยครับนี่ครับแปลงด้านหลังนี้ ทุกแปลงหันหน้าทิศใต้ นะครับ ทิศดีรับลมตลอดทั้งปีมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยน้ำไฟพร้อมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปชมที่ดินจริงกันและฟังรายละเอียดเงื่อนไขราคากันครับขอบคุณครับเชิญครับ
นี่ครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงแรกนี่จะเป็น แปลงสองไร่นะครับที่ดินตั้งอยู่คลองสิบสองตำบลบึงกอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยใจกลางชุมชนเลยนะครับนี่ที่ท่านเห็นด้านหน้าอยู่นี้มีทั้งหมดเพียงเก้าแปลงนะครับเพียงเก้าแปลงพิกัดนะครับที่ดินแปลงนี้เดินทางสะดวกมากนะครับลำลูกกาห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงสามสิบสี่กิโลนะครับห่าง ถนนรังสิตนครนายกสามศูนย์ห้าเนี่ยเข้ามาเพียงแปดเพียง เท่าไหร่เพียงสี่กิโลเท่านั้นนะครับเพียงสี่กิโลแล้วห่างถนนลำลูกกานะครับเพียงแปดกิโลนะครับที่ดินเป็นเขตพื้นที่สีเขียวนะครับเขตพื้นที่สีเขียวนะครับทำธุรกิจทำโรงงานอุตสาหกรรมปลูกสิ่งปลูกสร้างได้นะครับทำโรงงานอุตสาหกรรมบางประเภทได้นะครับนี่นะครับแล้วก็ที่ดินทุกแปลงแปลงแรกเนี่ยจะติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับนี่สวยงามมากครับแล้วก็พิเศษนะครับแปลงนี้ก็จะติดถนนในโครงการถนนนี้ยกเป็นสาธารณะกว้างแปดเมตรแล้วนะครับยกยกเป็นสาธารณะแล้วกว้างแปดเมตรเลยนะครับทุกแปลงแปลงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็จะติดถนนสาธารณะกว้างแปดเมตรนี้นะครับรุ่งครับเปิดขายในราคาพิเศษมากนะครับพิเศษมากแล้วก็ทิศนะครับทุกแปลงหันหน้าทิศใต้นะครับรับลมตลอดทั้งปีเลยนะครับอยู่ฝั่งคลองสิบสองฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งตะวันตกนะครับทุกแปลงนี้จะหันหน้าทิศใต้นะครับแล้วก็ แปลงนี้ก็จะหันหน้าทิศตะวันออก นะครับด้วยนะครับแปลงหนึ่งนะครับแปลงหนึ่งมีเนื้อที่สองไร่นะครับสองไร่รุ่งเปิดขายในราคาพิเศษมากนะครับแปลงไล่สเต็ปมาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพัน บาทต่อตารางวานะครับแปลงเก้าแปลงแปดแปลงเจ็ดแปลงหกแปลงห้าราคาและเงื่อนไข รายละเอียดเพิ่มเติมรุ่งครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับเริ่มต้น ตารางวาละ ห้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นตารางวาละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับแต่ละแปลงนะครับแปลงเก้า แปด เจ็ด หกนะครับมีเนื้อที่สามร้อยยี่สิบตารางวานะครับสามร้อยยี่สิบตารางวาที่เหลือหนึ่งไร่นะครับแล้วก็แปลงที่เหลือนี่หนึ่งไร่ยกเว้นแปลงที่หนึ่งก็จะเป็นสองไร่นะครับรายละเอียดจริงๆรายละเอียดเพิ่มเติมรุ่งครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับนี่นะครับสนใจรีบทักรีบคุยรีบเจรจานะครับที่ดินก็ปรับถมเสมอเกือบเกือบเสมอถนนในโครงการนี้นะครับถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับแปดเมตรนะครับนี่ฮะ สวยครับสนใจต่อรองทักมาคุยมาเจรจาครับ บึงกอไห ลำลูกกาปทุมธานีนี่ครับที่ดินสวยมากครับ นี่ฮะถนน บรรยากาศร่มรื่นนะครับไม่ห่างไกลกรุงเทพนะครับซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรซื้อทำ สร้าง สิ่งปลูกสร้างนะครับนี่ฮะ แบ่งแปลงไว้เรียบร้อยนะครับโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนเลยนะครับเพียงเก้าแปลงเท่านั้นนะครับสามร้อยยี่สิบถึงสองไร่นะครับสามร้อยยี่สิบตารางวาสี่แปลงนะครับที่เหลือหนึ่งไร่นะครับอีก สาม สี่แปลงนะครับแล้วก็แปลงสองไร่หนึ่งแปลงนะครับ นี่แปลงแรกนี่ตารางวาละ แปดพัน นะครับแล้วไล่ step ลงมานะครับเริ่มต้นแปลงเก้าเนี่ยแปลงเก้าอยู่นู่นนะครับสามร้อยสิบแปดตารางวาก็ตารางวาละ ห้าพัน บาทนะครับไล่ step ขึ้นมารุ่งครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ นะครับหน้ากว้างแต่ละแปลงเนาะสามร้อยยี่สิบตารางวาก็โดยประมาณก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเมตรลึกห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับสี่สิบเก้าถึงห้าสิบเมตรนะครับนี่ครับ ถ้าหนึ่งไร่ก็จะกว้างยาวก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะ กว้างสามสิบกว่าเมตรลึกสี่สิบเก้า ห้าสิบเมตรนะครับมีพื้นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยฮะ เหมาะมากครับซื้อเก็งกำไรก็ดีนะครับสร้างที่อยู่อาศัยนะครับไม่ไกลกรุงเทพนะครับ ทักมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ